สวัสดีค่ะ แม่ค้าจากร้าน Alcatel Case นะคะ วันนี้แม่ค้าจะมาสาธิตวิธีการติดฟิล์มกระจกค่ะ เป็นรุ่น Flash Plus 2 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ด้านในก็เป็นกระจกตรงรุ่นนะคะ จะติดมาด้านเดียวนะคะ ติดกาวด้านเดียวค่ะ แล้วก็นี้ก็เป็นแอลกอฮอล์นะคะ 1ก็คือเปียก 2ก็คือแห้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ดทำความสะอาดหน้าจอก่อนค่ะ ส่วนแอลกอฮอล์นี้ถ้าลูกค้าไม่มีก็ สามารถใช้น้ำยาเช็ดกระจกได้ค่ะ พอเช็ดสะอาดแห้งแล้วนะคะ ก็ดูว่ามีฝุ่นหรือเปล่า ถ้ามีฝุ่นก็ใช้เทปกาวแตะๆ เก็บฝุ่นออกได้ค่ะ แตะเบาๆนะคะ ค่ะ สติกเกอร์ก็แกะตรงเลข1ออกค่ะ เขาจะเคลือบน้ำยามาให้แล้วอะค่ะ นะคะ เล็งให้มันกึ่งกลาง แล้วก็ด้านล่างอะให้มันชิดปุ่มล่างอะค่ะ ให้มากที่สุดนะคะ ต้องเล็งให้ตรงก่อนนะคะ ก่อนที่จะวางอีกมือหนึ่งอะค่ะ พอตรงแล้วเราก็วางได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ หลังจากที่ติดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ดทำความสะอาดอีกรอบอะค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านล่างจะติดปุ่มด้านล่างค่ะ แล้วก็ด้านบนจะชิดลำโพงพอดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่บังรูกล้องนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แม่ค้าจะขายฟิล์มกระจกรุ่นนี้นะคะ แผ่นละ 120 ค่ะ จัดส่ง 50 นะคะ แล้วก็แถมเคสใส แบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พอติดเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เคสใส จะเห็นด้านหลังว่า เครื่องสีอะไรนะคะ ไม่หลวมค่ะ แรกๆแม่ค้าคิดว่ามันจะหลวม ใส่ได้ค่ะ ป้องกันเครื่อง ความหน้าความหลังได้ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งสินค้ามาทาง inbox แล้วก็ add ไลน์ @AlcatelCase นะคะ ขอบคุณค่ะ